สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราพากินครับผมนี่ ร้าน แซ่บแสบปากครับผมวันนี้ เป็น ตำแซลมอนกับตำกุ้งสดครับผม ว้าว180 บาทนะมีคนละครึ่งด้วยแล้วก็ซื้อขนมจีนมา20มาทานกันเดี๋ยวทานนี้เลย จะตักเส้นออกมาราดเอาแล้วกัน โอ้จวด ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ โอมจัมปุทะลุปัญญาโอมปัญญามหาจัมปุ กิริมิธินกังในวังเอกวิติประสิทธิเตให้เพื่อนๆประสิทธิเมให้ตัวเรานะครับ ข้าพเจ้าขอรับประทานอาหารมื้อนี้ด้วยนะครับ คุณโบเขาไม่ค่อยสบายไม่ค่อยอยากให้กิน นะ ซื้อมาเขา ใส่นี้เลย อันนี้เป็นตำนะถ้าเป็นยำมันก็จะไม่มีถั่ว มะเขือส้มแหม กุ้งดูตัวตึงๆเลย รสชาติเป็นไงไม่รู้ ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันแล้วเนี่ยโอ้ยชอบ ถั่วฝักยาว <laughs> ชอบถั่วฝักยาว ชอบกินตำถั่ว นะเพื่อน ร้านแซ่บแสบปากอยู่ตรง ตลาดหน้าตลาด Boom Boom แล้วก็ น่ากิน ทานด้วยกันนะครับเพื่อน แต่ก็กินได้นะครับข้าวโพดอ่ะ เดี๋ยวรอคุณโบว่าจะกินเขาแบบ หนาวไงก็เลยไม่อยากกินอะไรอ่ะ ก็สั่งมากินด้วยกันแล้วก็ไม่กินอ่ะ เหมือนคราวที่แล้วอ่ะ อันนั้นรอบนี้เราหิวแต่คราวที่แล้ว เราอิ่มคราวที่แล้วเขาหิวอ่ะสลับกัน คราวที่แล้วเขากินคนเดียวเต็มๆเลยเรากินไปตัวสองตัว คราวนี้ก็สลับกันเราอาจจะกินเต็มๆเขาอาจจะกินตัวสองตัว น้ำราดนะใส่ขนมจีนไปประมาณ2จับ ก็ซื้อแบบนี้ก็ดีนะมันก็ได้กินเยอะดี แยก20 บาท นี่ ยังเหลืออีกไง นี่ ไม่ได้กินอันนี้นานละ เหลืออยู่หน่อยนึง อันนี้เป็นราชาหมูทอดนะในซอยจรัญ 37เหมือนกัน อันนี้40 บาทคนละครึ่งด้วยอันนี้ก็คนละครึ่งนะ อันนี้คนละครึ่งก็ มันรวมกันทั้งหมด200ก็คนละครึ่งนี่ก็100 อันนี้20 บาท อันนี้ราชาหมูย่างโบบอกว่าหมดแล้ว เขาจะทำเหมือนหมูกรอบเลยไหม มาครับทานด้วยกัน จั่วๆมา มื้อเย็นเลยเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ประมาณทุ่มนึงแล้วนี่ก็ จะสามทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้วนะไม่ใช่จะ3 ทุ่มอ่ะ นาฬิกาที่นี่เร็ว15 นาทีตั้งไว้ สวัสดีครับมาทานด้วยกัน <laughs> กว่าจะได้กิน เดินไปตรงนู้นก็ทำของหล่นอีกอ่ะ นี่ แซลมอน ชอบดี
คืออะไร
อ่า
ของเด็กของครู
พอใส่ไปมันก็จะ
ของเด็ก
จืดแล้วต้องชิมจากนี้ ออกหวานนะเพราะว่า มีข้าวโพดด้วย มันหวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยวเผ็ด ก็ได้อยู่นะ
ยังไม่แห้งเลย
เพิ่มแซลมอนเหรอโบฮะ
อืม
หรือว่าแอดกุ้งเพิ่ม
ไอ้กุ้ง
อ๋อปกติก็เท่าไหร่นะ120ใช่ไหม
ใช่
พอแอดกุ้งเพิ่ม พอแอดกุ้งเพิ่มก็เพิ่มอีกแค่60ใช่ป่ะ
100มั้งเพิ่มอีก60 108เพราะว่าอันนั้น20บวกแล้ว
อ๋อ180เหรอ อ๋อทั้งหมดเหรอ
ทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดเพื่อนๆ180ก็คนละครึ่งก็เหลือ90 บาทใช่ป่ะ
อืม
อ๋อแอดเพิ่ม80เอ้ยไม่ใช่แอดเพิ่ม60แล้วนะ20ใช่ป่ะ ก็ต้องแซ่บอยู่ แต่มันออกหวานหวานเนาะ มันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ แต่อยากกินเค็มเยอะเลยไม่ดี แซลมอนแบบมันๆดี ใครอยากกินลองดูนะ ร้านอยู่หน้าตลาดบูมบูม
หัวใจได้
ใช่อันนี้ให้ค่ะไม่ทำ
ไม่งอน
ถ้ามันหวานลงกว่านี้นิดนึงจะดีมากเลย มันคงจะเป็นน้ำคลุกเขาอะ ของสดดีว่ะ ดูดิ ขนมจีน กินขนมจีนแทนข้าวไง หมดไปจับแล้วแม่ มะเขือส้ม
อันนี้ ประมาณ
มะเขือแบบ
วันนี้
สดดี
เอากา
เดี๋ยวค่อยทานกัน
กินมะเขือเทศดีนะ
ไป
มะเขือส้ม
แป้ง
หรือมะเขือเทศ
โอ้ย
หรือบักสีดา หรือว่า มะเขือส้ม
อะไรเก็บ
บักเขือส้มภาษาเหนือ
เฮ้ย
เรียกมะเขือส้มก็ได้นี่ลองกุ้งหน่อย
เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้นะ
กุ้งสดดิ
อันนี้
เดี๋ยวค่อยทานกาแฟดูกันดิ
ไม่ยังอ่ะ
เพิ่มเติม
อืม
โบมาดิ
เป็นสอง
โบกินได้ยัง
เดี๋ยว
กำลังแต่งตัวลูกอยู่
กา
โมไปอาบน้ำหนาว
เดี๋ยวไปเจอ
ใส่เพิ่ม เรารีบกินทั้งแบบขนมจีนไม่งั้นเส้นจะแบบ แช่เย็นมันก็เซ็งแล้ว
อันนี้สิ
โอ้โหแซลมอนเยอะนะเนี่ย เมื่อกี้กินไป2ชิ้นแล้วอุ้ยขอโทษ เนี่ยดูดิ เน้นๆเนี่ยปลาแบบเยอะจริง กินไป2ชิ้นละเมื่อกี้เนี่ยดูดิกุ้งกี่ตัวเนี่ย
ดีตัว
ดีกุ้งตัวใหญ่เลย เยอะมากเลยเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ค่อยได้เน้นยำเท่าไหร่หรอกเน้น <laughs> เส้น ให้โบมาชิมด้วย เนาะ โบมาชิมด้วยนะ
เฮ้ยทำไมเสือกอย่างนี้วะ
มาพูดกับลูกเหมือนกัน
ก็ดูดิ มา ดูมา
แบบนี้เราก็ซื้อมากินกับอ๋อมันน่าจะหวานข้าวโพดด้วยแหละจริงถ้าเราไม่ใส่ข้าวโพดอ่ะมันจะไม่หวานขนาดนี้หรอกมันมีความหวานจากข้าวโพดมาเพื่อน ตัวเนื้อปลาแบบสดมากเลยนะชิ้นใหญ่ด้วย คือแบบไม่แพงนะเพื่อนเอาจริงถ้ามีคนละครึ่งแล้วยิ่งดีเลย คือได้อยากกินแซลมอนอย่างเดียวก็ใส่แต่แซลมอนอย่างเดียวก็
เอาไก่เจียว
100
ก่อน
ทีเดียวไม่ได้หรอกนี่
อร่อยอร่อยอร่อยแซ่บอีหลีอ่ะ ลำแต่แต่เจ้า ร่อยจังหู้ ร่อยมากมาก
เอาไก่ ก่อน
ร่อยจริงจริง
แป้ง
เย้
ร่อยแรงนี่
เอา
สรุปว่ามึงเป็นคนภาคไหน <laughs> เป็นคนทุกที่ครับผม เฮ้ยลองอันนี้ดินี่ต้องไปปิดพัดลมเลยเนี่ยผมเป่ากระจายไงต้องแบบ ตอนแรกอากาศก็เย็นอยู่นะ
เย้
เอาพอปิดพัดลมมันก็ได้อะ ใส่เสื้อตัวนี้ <laughs> มาเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่ได้ไปไหนอ่ะลองนี่หน่อย ราชาหมูย่าง20 บาท
เอาไก่เจียว
เขาก็น่าจะให้เยอะนะเนี่ยคืออุ๊ย โอ้จังหวะดีเกิน ไม้อันนี้ทิ่มเราเหรอ โอ้
เอาไก่เจียว
ไม่เข้าไม่เข้า เราสายเหนียว <laughs> ท่องคาถาไปแล้วแต่ว่าตัดออกไปเฮ้ยน่ากินนะเนี่ย ดูดิหมูกรอบโอ้ มา
มา
เขาเป็นหมูลมควันอ่ะเขาย่างเหมือนหมูกรอบเลยบอกให้ร้านราชาหมูย่างซอยจรัญอ่ะ ให้โบซื้อมาหลายรอบแล้วหมดทุกทีเลยใช่ป่ะโบไม่หมดก็ไม่ขายใช่ป่ะ
เอา
ไม่อยากกินคำแหล่คำนี้ป่ะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น
แป้งก่อน
แล้วโบมีไก่มาจากที่ทำงานด้วย
ขึ้น
ไอ
ลุกขึ้น เอา
ยี
แปลกดี คนไทยชอบกินขนมจีน ตำซั่ว
แต่แค่
ข้าวโพดโบชอบเดี๋ยวเราจัดการ ตัวนี้ออกไป โบไม่ค่อยชอบกิน ของ มะเขือยาว ไม่ใช่ ถั่วฝักยาว มาอยู่ถั่วฝักยาวอัศจรรย์มากอะ ถั่วฝักยาว
น้อง
อยู่ในน้ำมะนาวเคยเห็นปะ นี่มัน Amazing มากเลยอะถั่วฝักยาว อยู่ในมะนาวได้ยังไง
นอน
อ่ะ ให้โบกินพวกนี้ อ่ะมะเขือส้มอีกป่ะ เมื่อก่อนต่อก็ไม่กินนะ แต่รู้ว่ากินแล้วมันดีก็เลยกินครับ มะเขือเทศอ่ะลองดูกินแล้วดีดีดี เนี่ยดูเด็ก40 บาทนะเพื่อน ถ้าย่างใหม่ๆนี่ร้อนๆเลยนะแล้วคนขายราชาหมูปิ้งอ่ะเป็นผู้หญิงเขาชอบกินเบียร์ไปด้วยปิ้งไปด้วยอร่อยมาก
ไอ
คนที่กินพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาจะทำแบบ กับข้าวอร่อยกับแกล้มหอมมันลมควันอ่ะเนี่ยลองได้เลยนะเหมือนหมูกรอบเลยอ่ะจริงเนี่ย40 บาท แล้วก็ได้คนละครึ่งไปอีกก็เหลือ20 บาทโอ้สุดยอด เนี่ยอย่างกับหมูกรอบเลย มาลุยต่อ ใครเอาไก่มาอ่ะมิ
ใส่ที่บอส
อ๋อเขาทอดมาจากบ้านเหรอ ไก่ที่ออฟฟิศ โบกลับมาด้วยอ่ะ โอ้แห้งดีไหมเอ้ยดีไหมเฮ้ยไก่เหรอเนี่ยเหมือนหมูเลยอ่ะ มาครับมา
กิน
เดี๋ยวจบ part ของเราบ้างชิมไก่ดิ ไก่ของพี่เขา ไก่น้ำปลาเหรอใช่ป่ะ เขาใช้หม้ออบความร้อนมาใช่ป่ะ
มันมีหลายรสเราไม่รู้รสอะไรบ้างเลย
มีหลายรสเลยเหรอ
เดี๋ยว
อร่อย อันนี้เป็นรสเหมือนแบบ ซอส ข้าวก็ดีนะครับเนี้ย เอาไปเวฟได้นะร้อน โหดีว่ะเรามีหลายรสชาติด้วยเหรอโบ
เห็นที่มีว่าเหรอ
ทอดหลายสูตร ทานด้วยกันเพื่อน ตอนนี้ คือภาคใต้เขากำลังน้ำลดละ ช่วยเหลือกันได้นะคนไทยช่วยไทยเนาะเราว่าจะแบบช่วยบริจาคนิดๆหน่อยที่เรามี หรือใครมีสิ่งของก็ไปบริจาคให้ตามที่ที่เขารับอ่ะเห็นที่รับอมรินทร์แล้วก็ ที่บิ๊กซีหรือที่นั้นได้เลยนะแล้วก็เขาก็ส่งไปถึงที่ภาคใต้เลยหรือไม่งั้นก็ใครจะสะดวกเป็นโอนก็โอนไปให้นะไม่ต้อง100ก็ได้20 50 100มันแล้วแต่กำลังเราอะ แค่เรารู้สึกว่าเราช่วยเหลือกันไปเนาะ ช่วยเหลือกันคนไทยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็โอนไปช่วยเขาหน่อย ไก่ดีครับไปเว็บหน่อย โคตรดีอ่ะราชาหมูย่าง เหมือนผอมลงปะ คือพอเรากินให้จบแล้วเราก็ไม่กินอะไรจุกจิกตอนคืนแล้วแต่ตอนกลางวันกินปกติ ซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมา <laughs> เชื่อไหมว่ายังไม่ได้แกะออกมาชั่งเลย เนี่ยเหมือนเราผอมลงไปนิดนึงอะรู้สึก น้องเขียว เหมือนหมูกรอบจริง แต่มันอยู่ที่ชิ้นนะบางทีชิ้นใหญ่ก็จะแพงหน่อยบางทีโบก็ซื้อมาให้เกือบ100นะแต่นี่40 บาทถูกมากเลย บางทีโบซื้อมา80อะไรเงี้ยมันเป็นชิ้นเขาย่าง หอมหอมลมควัน
เฮ้ย ไม่อ่านแล้ว
นะครับ
นะเดี๋ยวให้โบชิมบ้าง โหปลาแซลมอนเนี่ย โคตรดีเลย
อะไร อะไร
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ดี
เฮ้ย
กินรสชาติอย่างนี้เนี่ยก็ดี
ตู้เย็นตู้เย็น
มันไม่แซ่บจนเกินไป
มานี่
กินคนเดียวจะหมดแล้วอะตะกร้าหนึ่งอะขนมจีน <laughs> กินไป4จับแล้วมั้ง เดี๋ยวให้คุณโบเลือก เอาเลือกชิ้นที่มันไม่ค่อยมันก็ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่โอ้แต่ในชิ้นล่างเป็นเนื้อเนี่ยนี่ชิ้นนั้นอะเนื้อ หมู ราชาหมูย่างสวัสดีค่ะนี่เกือบจะหลับแต่กลับมาได้อะเพราะว่าตัวแสบนี่ไงไปอาบน้ำเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมอะ
โอ้
นี่คัดให้แล้วมีแต่แบบของที่โบชอบ <laughs> เอาออกไปหมดแล้ว โอ้ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยชิ้นแบบ บักเบ้กอะ หวานเลยแหละเธอจะชอบอะ ตักกุ้งไปด้วย
เอาทีละอย่าง
เอาทีละอย่างทีละอย่างเดี๋ยวเสียรสชาติจ้ะ
เดี๋ยวขอข้า
เสียรสชาติ
โอ้
โอ้นักรีวิวโอ้ ไอตัวแสบ
เอา
มีความรักอะชัวร์ <laughs> เป็นไง
หวานข้าวโพดเหรอ
มันแบบมันก้ำกึ่งมากเลยข้าวโพดก็ทำให้มันหวานได้ไง หวานไหม
ก็หวานข้าวโพดป่ะเพราะฉันบอกเขาว่าไม่ใส่น้ำตาลนะเว้ย
หรอ แล้วข้าวโพดนี่ต้องหวานมากนะ
ข้าวโพดไม่มี หวานข้าวโพดแน่นอน
อร่อยไหม
ก็ดี ไอเครื่องมันอะดีแต่ มันเผ็ดแล้วมันก็หวานเผ็ดมากเลยนะถึงว่ามันไม่เผ็ดหรอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ฉันชอบเผ็ดนะ
ว่ามันเผ็ดอะ
โบไม่ค่อยกินเผ็ด
มาใกล้หรือมันกระเด็นใจ
กินไก่
อยากกินของแซ่บปะล่ะเอาป่ะ
อิ่ม
เนี่ยกุ้งไงกุ้งที่เธออยากกินอ่ะไหม
นี่ไงกุ้ง
กุ้งเอาไหม
อ๋อกุ้ง
อิ่ม
จริงๆโบเนี่ยวันนี้เราอยากกินกุ้งเผาทั้งอาทิตย์แล้วในซอยไม่มี
เชื่อไหม เมื่อวานนะมี
แต่ไม่เรา
ไม่มีตังค์
เมื่อวานไม่มีตังค์
วันนี้ไม่ขายเลย
วันนี้มีตังค์แต่ไม่มีกุ้ง
ไม่ใช่ไม่มีกุ้งร้านปิด
<laughs> อ๋อ ร้านปิด
ไอ
จะซื้อคนละครึ่งเพื่อนมันไม่แพงหรอก 180ก็นั่นแหละใช่ป่ะร้อยประมาณ
ไอ
200
100 200ก็100 นานๆกินทีนึง เราก็เลยจัดเป็นกุ้งอันนี้เลยกันบอกโบไม่มี ก็เอาตำแซลมอนกุ้งเลยแล้วกัน
กุ้ง
ก็ได้กินเหมือนกัน <laughs> แต่คนละกุ้งกัน
กุ้ง
ถอยเดี๋ยวมันกระเด็นโดน
จัดเลย
ฉันไม่ชอบตรงนี้
ผมไม่ชอบตรงไหน มีเส้นด้วยเหรอ
มันเอาออกไม่หมดเลย
เอ้า ก็กินรู้สึกเหมือนกันนะว่ามันมีเส้นแบบเขาไม่
เขาผ่านะแต่ออกไม่หมด
ได้ผ่า เขาออกไม่หมดนี่มีทำอะไรนะลูก
อ่ะอ้ำ
มีอ้ามเหรออ้าไงนะ
อ่ะอ้ำอ่ะอ้
อ้าไง
อืมแต่สดเนาะ
ใช่ของสด
อืม
แซลมอนก็ดีนะมันก็มันเนาะ ชิ้นใหญ่มากอะโบจริงเนาะคือไม่แพงหรอกราคาเนี้ยเนาะตึงนะ ป้ากินไป3 ชิ้นแล้วมั้งแซลมอนอะมีกิน
จริงๆไม่ได้อยากกินกุ้งอยากกินแซลมอน
เลยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บนโมอย่าเอาขาวางบนสมุดแบบนี้ลูกไม่ได้
มันทิ่มแทงคนอื่นนะโม
เออมันบาปกรรมด้วยนะหนังสือไม่สมุด
เธอไปหน่อยได้ไหม
พี่เอิร์ธเขาให้มากี่เล่มเนี่ยทำไมมีหลายเล่มจังวะ
สองเลยตอนแรกให้มาเล่มหนึ่งวันนั้นก็ไปให้มาอีกสองเล่ม
สองเล่มเลยเหรอ
ก็ให้มาลุเล่มหนึ่งแล้วก็เล่มใหญ่เล่มหนึ่ง
อ๋อ เขาทำงานอยู่บรรณาธิการใช่ไหม
อืม
ผู้กองหนังสือ
บรรลักษ์อะ
เออมันน่ารักมันน่ารักหนังสือมาให้หลาน ดีนะแบบมันนะมันสดนะแบบรู้สึกเลยว่านัว กี่คะแนน
เก้า
หวานไปหน่อยใช่ป่ะ
อืม
ขาดเรื่องเดียวเลยหวานไปนิดนึง
อืม
เนาะ
อืม
แล้วขนมจีนเขาดีเนาะคลุกเลยใส่น้ำป่ะไม่มีกลิ่นเลยเนาะขนมจีนดีว่ะยี่ห้อเนี้ยปกติบางร้านจะมีกลิ่นโอโอนะกลิ่นแบบกลิ่นขนมจีนอ่ะ
ใช่
อันนี้แบบเส้นแบบเส้นนิ่ม
คืออะไร
อยากกินนะ
ทำเป็นคืนน้ำลาย
อร่อยเพื่อนใครอยากกินลองดูนะไอ้แซ่บแสบปากเนี่ยนานๆกินทีมกันอยู่หน้าปากซอยเขาอยู่ได้นะปกติร้านก็อยู่ไม่ได้เนาะอีกร้านนึงอยู่ปะอยู่คู่กันเหรอ
อืม
อีกร้านนึงชื่อตำอะไรสักอย่างเนาะ
อืม
แซ่บแสบปากนะครับอยู่หน้าจรัญ37ตรงซอยตลาด Boom Boom ตลาดหน้าตลาด Boom Boom เลยนะอยู่ทางเข้าเลยหน้าซอยเราเลย
เพราะ
ไงหมูราชาหมูย่างอร่อยไหมเอาอีกไหม
ไม่อะไม่เอา
โบไม่ชอบกิน โอ้เยี่ยมอ่ะเฮ้ยไปเอาไก่ออกมาไก่เข้าไมโครเวฟอยู่อ่ะคุณเพื่อนประมาณนี้เนาะ อ่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กาม
มันมีบ๊ายบายก่อน
ไก่ไก่
ต่อก็ให้9นะ โอเคเดี๋ยวเรามาจบคลิปกัน
อิ่ม
ไอ้หนู
ไอ
ผมอะไม่หวีให้ลูกเลย
หาหวีไม่ได้
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กา
เฮ้ลูกคอยาวอ่ะเป็นนักร้องได้เนี่ยอะ ทำลูกคอได้ที่ครูสอนทำไงนะเอิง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  เออเออเอออ่ะบ๊ายบายครับ
ไก่ไก่
ชื่อช่องว่าอะไรนะ
ไก่ไก่ไก่
มองได้สิชื่อช่องว่า
ไก่ไก่ไก่
สบายสบายสไตล์อะไร
ไก่
เดี๋ยวก็พูดได้โอเคครับบ๊ายบาย
ไก่ไก่
เธอเป็นเด็กดีหรือเปล่า
ครับ
จริงอ่ะ
ครับ
เด็กดีก็ต้องร้องตลอดเวลาเหรอ
ครับ
ยิ้ม จุ๊บด้วย
อืม
จุ๊บสองคนโอ้ ไปแล้วครับ
โอเคกากี
พอ
พ่อแม่ปากี
<laughs> ไปละ
โอ้
ช่วยอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยนะเพื่อนนะ แพมเพิร์สเราอะน่าเอาไปให้เขานะ
ไอ
เอาไปเลย
เอาแพมเพิร์สไปให้ตรงที่อมรินทร์นะเขาปัก
ร่วง
map ไว้ลองดู
ไอ
เอาของไปให้แต่เสื้อผ้าตอนแรกนึกว่าเสื้อผ้าเก่าต้องเป็นเสื้อผ้าใหม่นะแล้วก็
ไอ
ช่วยตามที่เราช่วยได้นะโอเคครับ ก็เพื่อนตอนนี้เขา น่าจะย้ายกลับมาน้ำมันลงตอนนี้เขาต้องการแบบของทำความสะอาดเพื่อนอยู่หาดใหญ่แล้วก็
เป็นฟอง
ไอ
ขอบคุณนี่นะมากเลยนะคนที่เขาชื่อพี่ยุ้ยป่ะธีรนันท์ป่ะเขาเปิดให้เป็น
อ๋อ
ฮะ อะไรนะ
ป่าพูดกับลูก
นั่นแหละเขาน้องเขาเป็นคนเจ้าของคอนโดมั้งกับแฟนเขาอะ
ไอ
เพื่อนได้ไปอยู่ที่นั่นเลยที่พักพิงก็เปิดให้เป็นศูนย์อพยพอะเนาะก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะครับ เดี๋ยวอะไรที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยเนาะที่เราพอช่วยได้ที่เราไม่เดือดร้อนเราก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกันโอเคครับไปละสบายสบายตายเรา เป็นคนดีรักษาความดีและความดีก็จะรักษาคนดีเช่นเดียวครับผม Have a nice day ครับผมขอให้วันที่ดีสำหรับทุกคนไม่เจ็บไม่ป่วยก็โอเคแล้วเนาะไม่ต้องเสียตังค์ลูกเราดื้อเราก็เขาก็แข็งแรงก็ยังดีกว่าเขาดื้อแล้วก็ นั่นแหละป่วยนะดีกว่าเขาเจ็บป่วยโอเค ครับผมไปละ โอเค ขอให้โชคดีทุกคน Have a nice day ครับ จะขับรถขับลาขอคาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ก็ขอให้ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ อุบัติเหตุใกล้ๆมันไม่ได้บอกเราครับมันไม่ได้บอกว่าจะเกิดเมื่อไหร่ครับนะเหมือนการเตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ ป้าเคยบอกว่า ประมาทหนึ่งครั้ง เท่าไม่เท่ากับระแวงพันครั้งประมาทแค่ครั้งเดียว อาจจะปึ้งเลยเขาเคยเป็นตชดป้าเขาเคยอยู่ตชด ต้องระบบ buddy อาบน้ำต้องระแวงแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นี่ไม่ใช่ไปแล้ว ไหนทำท่าระแวงดิทำไง ท่าระแวง